ครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตการแฟลชรอมนะครับ CPU Qualcomm รุ่นที่นำมาสาธิตจะเป็น Oppo N3 นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Qualcomm นะครับ เลือกโหมด Qualcomm นะครับ แล้วก็เลือก CPU เดี๋ยวต้องไปเปิดดูที่ ROM ก่อนนะครับว่า CPU อะไร นะครับดูจากตรงนี้นะครับ 8974 นะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ 8974 นะครับ <coughs> ทีนี้ก็เลือกไฟล์นะครับ ช่องแรก ลากมาวางเลยก็ได้นะครับ <coughs> ตัวที่2ครับ patch 0.mxl ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด boot key แล้วก็เสียบสาย USB นะครับ นะครับ สังเกตดูพอร์ตนะครับ จะขึ้นมาเป็นพอร์ต 9008 นะครับ ต้องดูที่ <coughs> เข้ามาดูที่โปรแกรม UEFI ด้วยนะครับ ต้องเจอพอร์ตก่อนนะครับ ถ้าไม่เจอพอร์ตก็แฟลชไม่ได้ครับ นะครับ พอร์ตมาแล้วครับ กด refresh พอร์ตมา แล้วก็ทำการกดแฟลชได้เลยครับ กด yes ครับ ครับ ก็จะทำการแฟลชนะครับ ทีละส่วนทีละส่วน ครับ โปรแกรมก็ทำการแฟลชจบแล้วนะครับ